พ่อน้องโชกุนเล่าทั้งน้ำตา อาการล่าสุดของลูกชาย หลังถูกครูจุ๋มทำร้ายจับขังในห้องน้ำ นายกฤตตานนท์อายุ สามสิบหก ปี ผู้ปกครองน้องโชกุนอายุ สี่ ขวบ เปิดใจทั้งน้ำตา ระบุว่าเงินค่าเสียหายที่ผู้ปกครองเรียก มันเทียบไม่ได้กับสิ่งที่ลูกผมโดน ถ้าวิธีไหนที่ทำให้ลูกผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ค่าเสียหายที่เรียกไป ผมจะไม่เอาสักบาทเลย เมื่อก่อนลูกผมเป็นคนร่าเริง ชอบแบ่งปันทุกคน แต่ทุกวันนี้กลายเป็นเด็กขี้กลัว หลบตาคนจะออกไปไหนก็ลำบาก ได้ยินเสียงเพลงดังๆ ลูกผมก็ผวาร้องไห้ รีบวิ่งไปปิดประตู หน้าต่าง นี่คือสิ่งที่ลูกผมเป็นอยู่ตอนนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ได้ฝังอยู่ในใจลูกผม กลายเป็นความทรงจำที่ติดอยู่กับเขา ลองคิดย้อนกลับไปตอนเด็ก ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะจำเรื่องราวต่างๆตอนเด็กได้เหมือนกัน ผ่านมาสองเดือน ลูกผมยังไม่ได้รับความเป็นธรรม แค่ค่ารักษาที่ผมพาลูกไปพบแพทย์ โรงเรียนยังไม่รับผิดชอบอะไรเลย ผมฝากฝังให้โรงเรียนดูแลลูก แต่สุดท้ายลูกผมต้องมาเป็นแบบนี้หรอ